กามและอกุศลดับไม่เหลือที่สติปัฏฐานสี่นี่เอง ซึ่งสติปัฏฐานสี่ก็เท่ากับอยู่ในหนึ่งข้อหนึ่งของมรรคนั่นเอง ก็คือข้อที่7ฉะนั้นอบรม สติปัฏฐานสี่ก็คืออบรมมรรคนั่นเองอันเดียวกันเพราะอยู่ในนั้นอยู่ในที่เดียวกัน เราก็เลยว่าทุกคนจะต้องมาอบรมเรื่องสติปัฏฐานสี่กัน หรืออบรมมรรคกัน เพื่อจะเอากามและอกุศลออกก่อนแล้วค่อยไปทำสมาธิภายหลัง หลังจากทำที่แรกเนี่ยไม่ผ่าน เราก็ไปทำทีหลังก็แล้วกัน อย่างเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของการที่ว่า เราจะต้องทำตามลำดับของมรรค นะ เราก็ต้องมาเจริญเรื่องของสติปัฏฐานสี่กัน การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ทำอย่างไร ทุกคนก็คงจะได้ยินอยู่ว่ากายเวทนาจิตธรรม เราต้องเห็นกายก่อน นะกายก่อนเราถึงจะเห็นเวทนาและเห็นจิตและเห็นธรรม ตามประลำดับ ถ้าเราไม่เห็นกายแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่ตามมาทั้งหมดก็คือเวทนาจิตธรรมก็จะไม่เห็นเลย นะ เปรียบเหมือนว่ากายนั้นเป็นเรื่องของหลักใหญ่นะ ก็เหมือนเปรียบเหมือนต้นไม้นั่นเอง ส่วนเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็เหมือนกิ่งไม้ ผลไม้ดอกไม้นั่นเองนะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นไป เราต้องมีต้นก่อน ส่วนกิ่งใบผลนั้นมันก็จะต้องตามมา แบบนั้นแหละ ทีนี้เราต้องเห็นตัวเราก่อน เราไม่เคยเห็นตัวเองหรือ ใช่ทุกคนไม่เคยเห็นตัวเอง การไม่เห็นตัวเองนั่นเองจึงทำให้เรานี่ถูกปิดบังอำพราง ในความจริงเหล่านั้นเอาไว้ เราเกิดมาทั้งทีเนี่ยเรานึกถึงได้ทุกอย่าง นึกอะไรได้ทุกอย่าง ยกเว้นแต่ว่านึกถึงตัวเองไม่ได้ เราไม่เอะใจบ้างเลย นะ เรานึกได้ทุกอย่างแต่นึกไม่ได้สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือการนึกถึงตัวเอง ทำไมเรานึกไม่รู้ไม่เห็นตัวเองเลย ทำยังไงเราจะนึกให้เห็นตัวเรา คำว่าเห็นตัวเราเนี่ยในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า เราต้องเห็นด้วยจิต ไม่ใช่เห็นด้วยตาเนื้อ เราต้องเห็นด้วยตาในนะ ให้สาธุชนได้ทราบว่าการเห็นตัวเองนั้นเราไม่สามารถจะใช้ตาเนื้อเห็นแล้วละ เราไม่สามารถจะละได้ด้วยการเห็นด้วยตาเนื้อ เพราะอะไร เพราะตาเนื้อเนี่ยเขาให้มานะเราเกิดมาเราก็ได้ตาเนื้อมา เขาจะต้องมีระบบป้องกัน ไม่ให้เรารู้ความจริง นะ เขาจะต้องมีระบบป้องกัน ไม่ให้เรารู้ความจริง เพราะอะไร เพราะตาเนื้อของเรานั้น เขาให้กันทุกคน ถ้าเกิดตาเนื้อรู้ความจริงได้เนี่ย ป่านนี้มนุษย์ก็ไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้า นะเพราะว่าอะไรเพราะเราเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นความไม่เที่ยงอยู่ตลอด เราคงจะเป็นผู้บรรลุธรรมกันไปหมดด้วยตาเนื้อนั้น ทีนี้ตาเนื้อเนี่ย เป็นตาที่บดบังความจริงอยู่ นะ เราไม่ถือว่าตาเนื้อจะเป็นผู้เห็นธรรมเป็นตาที่เห็นธรรมได้ เพราะเราเคยได้ยินว่าดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมนั้นหมายความว่าอย่างไร นะก็หมายความว่าตาในนั่นเองเพราะเราเคยได้ยินคำนี้ แสดงว่าตานอกเนี่ยทุกคนเห็นอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่าเห็นไปแต่ก็ละอะไรไม่ได้ ซึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมคนแรก เราคิดว่าพระอัญญาโกณฑัญญะตาบอดมาตลอดเลย ความจริงแล้วเนี่ยตานอกไม่ได้บอด แต่ตาในบอดมาตลอด หลังจากที่มาฟัง ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ตาในก็เลยเปิดขึ้น มันนั่นเอง นะแสดงว่าตานอกเนี่ยมีตลอด แต่ยังไม่เห็นธรรม แต่ตาใน เกิดจากวันนั้นที่ฟังธรรม ทำให้บรรลุ ธรรมได้เป็นพระโสดาบัน เราเห็นไหมว่าการที่เราจะมารู้ธรรมเห็นธรรมนั้นเราต้องเห็นด้วยตาใน ตานอกสำเร็จประโยชน์ไม่ได้ ลองเราหลับตานอกดูสิ เราลองหลับตานอกดูสิแล้วก็ลืมตาในดู แล้วก็นึกถึงตัวเองอยู่เนี่ยเราเห็นตัวเองไหม ไม่เห็น ได้แต่รู้ว่าเรานั่งอยู่รู้ตัว รู้ตัวนั้นรู้อยู่นะ แต่เห็นไม่มี ทำไมมีธาตุรู้แต่ธาตุเห็นไม่มี ธาตุรู้ของคนเราทุกคนต้องมีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนเป็น จะไม่รู้ตัวได้ยังไง ไม่ใช่คนตายนะคนตายเนี่ยเขาไม่รู้สึกเขาจะเอาเขาไปเผาไฟเขาก็ไม่ดิ้น เขาก็ไม่รู้สึกอะไรว่าร้อน แต่เราเนี่ยถูกนิดถูกหน่อยไม่ได้ร้อน ก็แสดงว่าธาตุรู้ของเรานั้นมีอยู่ คือจิตเรามีสองธาตุนะ ต้องเข้าใจคำว่าจิตก่อน จิตของเรานั้นมีสองธาตุธาตุหนึ่งเขาเรียกว่าธาตุรู้ จะเป็นธาตุของร่างอยู่ เวลาเราหลับตาปุ๊บเนี่ยเราจะมีธาตุรู้อยู่ นะตลอดเลย นั่นหมายถึง ร่างเราเนี่ยเป็นคนเป็น ธาตุรู้ก็ต้องครองร่างไว้ส่วนธาตุเห็นนั้นไปเที่ยว ไปหาคนอื่น มันแยกกันตรงนี้ แสดงว่าจิตเรามีสองธาตุแต่ธาตุหนึ่งเฝ้าไว้ธาตุหนึ่งออกไปเที่ยว ก็เลยทำให้จิตของเราเนี่ยเห็นแต่คนอื่นไปหมดเลยธาตุรู้ไม่รู้อยู่ในตัวแต่เห็นกลับเป็นคนอื่นไป ทีนี้เรามาเห็นตัวเองเนี่ยจึงเห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้ในตัวเองแต่ไม่ ก็ไม่เป็นไรแต่ทำไมเห็นคนอื่นได้ล่ะ เราไม่สงสัยตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่านึกถึงตัวเองมันไม่เห็นมีแต่ธาตุรู้ก็แล้วไปแต่ทำไมนึกถึงคนอื่นเนี่ยก็ไม่เห็นสิ ปรากฏว่าเราเห็นคนอื่นหมดเลย กลายเป็นว่าจิตของเรานั้นเห็นคนอื่นทั้งหมดในโลกนี้เนี่ยเรานึกถึงใครก็ได้ที่เราเคยผ่านพบมา ยกเว้นเราคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เห็น เห็นไหม มันลำเอียงนะ ถ้าไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเขาก็ไม่ว่ากัน แต่ไม่เห็นเรากับเห็นเขา มันสงสัยนะ มันไม่ยุติธรรมมันลำเอียง ก็แสดงว่า เราเนี่ยไม่เห็นเราแต่เราเห็นเขาเนี่ย นี่คือปัญหาตรงนี้ นะปัญหามันคือตรงนี้ จิตของเราเนี่ยเห็นแต่เขาหมดเลยยกเว้นเราคนเดียวที่ไม่เห็น มันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ความจริงเพราะตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องเอาธาตุเห็นนั้นกลับมา ให้จิตของเราเนี่ยมีทั้งธาตุรู้มีทั้งธาตุเห็นอยู่ในที่เดียวกัน ให้ได้ ถ้านักปฏิบัติคิดอย่างนี้ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิได้ คิดถูกต้อง ที่คนอื่นเรายังเห็นได้ที่เราก็ต้องเห็นได้ แต่เรายังไม่ได้อบรมเท่านั้น จึงทำให้เรามองไม่เห็น แล้วเราจะเห็นเราได้ในเมื่อเรานั้นเป็นผู้อบรมขึ้นมา เราก็จะมาที่จะเห็นตัวเองได้ นั่นเอง ตอนนี้เรายังไม่ได้อบรมก็ยังไม่เห็นตัวก็ธรรมดา นะ แต่เมื่อใดเราอบรมความเห็นนั้นก็จะปรากฏแก่เราได้ นี่คือความ เข้าใจของนักปฏิบัติว่าถ้าใครเข้าใจอย่างนี้ถือว่าเข้าใจถูกทีเดียวเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ดังนั้นความเข้าใจถูกเนี่ย จึงเรียกว่าความเห็นชอบ เท่ากับว่างานนี้เนี่ยเราจะต้องเอาธาตุเห็นที่ไปเห็นคนอื่นกลับ มาเห็นตัวเองให้ได้ แล้วก็ทิ้งคนอื่นไปซะ ไม่ต้องไปเห็นเขา แล้วความเห็นนั้นก็จะปรากฏในตัวเราตลอดกาลทุกเมื่อ นั่นแหละเราจึงจะเป็นผู้มีดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ดวงตาของเราเกิดขึ้นแล้วก็คือดวงตาไหน เห็นตัวเองได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง ขอให้นักปฏิบัติต้องเข้าใจตรงนี้ว่า ดวงตาเห็นธรรมนั้นเห็นอย่างนี้เอง ไม่ใช่เห็นอย่างอื่น ขอให้นักปฏิบัติเข้าใจอย่างนี้ถึงจะเป็นการเข้าใจอย่างถูกต้อง <coughs> ถ้าเข้าใจอย่างอื่นไม่ถูกต้องเลย นะไม่ถูกต้องเลย การเข้าใจอย่างนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงว่า สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเนี่ยเห็นยากเหลือเกิน เท่ากับว่าสติปัฏฐานสี่นี่เองจะเป็นภารกิจนี้ว่าเราจะต้องดึงจิตของเรากลับมาสู่การเห็นตัวเอง ให้ได้ จึงเป็นที่มาว่า เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม นะ เราจะต้องเห็นกายก่อน การเห็นกายเรานั้นจึงเป็นของจำเป็น อันนี้ก็ทำให้นักปฏิบัติจะต้องมาดูตรงนี้ การเห็นตัวเองนั่นเองจึงเป็นความคิดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน เราแบ่งความคิดเป็นสองฝ่าย นะ ฝ่ายแรกเนี่ยฝ่ายดั้งเดิมนั้นเป็นฝ่ายที่ว่าจิตเราไปอยู่กับคนอื่นมาตลอดอันนั้นคือฝ่ายเก่า ฝ่ายดั้งเดิม ต่อมาเนี่ยเราพยายามที่จะสร้าง อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาแทนที่ เราจะสร้าง อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา แทนที่เราก็คือว่า เราจะต้องสร้างอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือจิตที่เห็นตัวเองขึ้นมา หมายถึงว่าฝ่ายเก่านั้นละลงไป ฝ่ายใหม่ก็สร้างขึ้นมา ก็เลยเป็นความเพียร4ประการ ความเพียร4ประการนั้นก็คือว่าหนึ่งเราจะต้องตัดภาพคนอื่นออกไปซะ นะ เราจะต้องตัดภาพคนอื่นออกไปซะ เพราะภาพคนอื่นนี่เองทำให้จิตเราคุมไม่ได้ ห้ามไม่อยู่ แล้วก็เป็นที่มาของกิเลสด้วย เราเคยสังเกตไหมว่า จิตเราคิดถึงคนอื่นนั่นเองทำให้เรามีราคะมีโทสะมีโมหะขึ้นมา แสดงว่าคนอื่นเป็นที่ตั้งของการที่เรามีราคะโทสะโมหะแล้วทำให้จิตเราคุมไม่ได้ หยุดไม่ได้ ถ้าเราจะหยุดได้ เราต้องเห็นตัวเองเท่านั้น ตัวเองไม่เป็นราคะไม่เป็นโทสะไม่เป็นโมหะ เป็นว่าดับราคะได้ด้วย นะไม่เป็นแล้วดับได้ด้วย ดับโทสะดับโมหะได้ด้วย เท่ากับว่าจิตฝ่ายนี้เนี่ยยังไม่มี ยังไม่เกิดขึ้นในเราเราจะอบรมให้เกิดให้มีขึ้นมา ฝ่ายนี้จะล้มฝ่ายนั้นได้ เราก็จะเป็นผู้ชนะได้ในโลกนี้ เท่ากับว่าเราจะต้องสร้างจิตอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้คือมรรคข้อที่สองนะว่า จิตออกไปคิดถึงคนอื่นนั้นมีกามวิตกพยาบาทวิตกมีวิหิงสาวิตกนั้นเป็นความคิดฝ่ายหนึ่ง ดั้งเดิม เป็นส่วนอกุศล เรียกว่าอกุศลวิตก อันนี้แหละเราจะต้องนำออกก่อนเราถึงจะไปทำสมาธิทีหลัง เพราะตรงนี้ทำให้เราเนี่ยเป็นสมาธิ ไม่ชอบ ถ้าเราหมดตรงนี้ได้สมาธินั้นถึงจะชอบได้ นะ เมื่อจิตของเรานั้น เมื่อก่อนจิตของเราเป็นผู้มีฝ่ายเดียวมาตลอด ก็หมายถึงว่าจิตเรานั้นมีแต่คนอื่นตลอดกาลไม่มีตัวเองเลย ฝ่ายนั้นยิ่งใหญ่มาก นอนอยู่ในใจเรามากมายก่ายกอง ส่วนจิตที่คิดถึงตัวเองมองดูเห็นตัวเองนั้นไม่มีเลยนะเราจึงเป็นผู้ น้อย มีเป็นผู้พร่องในตรงนี้เป็นผู้ไม่มีในสิ่งนี้ และสิ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ใหญ่โตเราจะโค่นไม่ได้เลย เราจึงสร้างฝ่ายนี้ขึ้นมาเพื่อจะโค่นฝ่ายโน้น เท่ากับว่า ระหว่างจิตคิดถึงคนอื่นกับจิตคิดถึงตัวเองนั้น ฝ่ายไหนจะล้มฝ่ายไหน นะ อันนี้แหละจึงว่าเราต้องล้มเขาให้ได้ ก็คือว่าเราต้องเห็นตัวเองขึ้นมาแล้วก็จะทำให้จิตของเรานั้น สามารถจะล้มคนอื่นได้ ความเพียรข้อที่หนึ่งเราต้องตัดจิตของเราไม่คิดถึงใคร ความเพียรข้อที่สองเราจะนำจิตนั้นมามองตัวเองให้เห็นไม่เห็นเราจะพยายามให้เห็นด้วยอุบาย เราจะมีอุบายอยู่เสมอว่าเราเคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายอย่างไร เราก็จำได้แล้วเราก็นำอุบายเหล่านั้นมานึกถึงตัวเองเป็นเหมือนคนนั้น ทำอย่างนี้แหละเขาเรียกว่า เราจะเห็นตัวเองยังไม่ได้ทันทีก็เห็นด้วยอุบายก็แล้วกัน นะ เมื่อเราเห็นด้วยอุบายไปเรื่อยๆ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 เนี่ยวันหนึ่งเราก็คงจะเห็นร่างจริงเราทีหลัง ได้ นะอันนี้จึงว่านักปฏิบัติเราจะเห็นแจ้งตัวเองนั้นเป็นความสำคัญมาก ความเพียรข้อที่3เมื่อเราเห็นตัวเองได้ เราต้อง เอาไว้เป็นเครื่องอยู่เลย นะ เราเห็นแล้วยังไม่พอต้องเก็บไว้เป็นเครื่องอยู่ เพราะอะไรเพราะเห็นแล้วทิ้งเสียไม่ได้ เห็นแล้วเห็นเลยไม่ได้เห็นแล้วต้องรักษาไว้เป็นเครื่องอยู่ ทำไมเราต้องรักษาเป็นเครื่องอยู่เพราะว่าจิตเราอยู่คนอื่นมาตลอด ถ้าเราไม่อยู่กับตัวเองมันก็จะไปหาคนอื่นอยู่ดี คนอื่นเป็นของที่เราหนีมา แล้วเนี่ยเราไม่มีที่อยู่เราก็จะเด้งไปที่เดิมที่เก่า ที่เดิม ถ้าเราอยู่ตัวเราได้ จิตก็จะไม่กลับไปสู่การอยู่คนอื่นได้ นี่คือความหวังว่าเราจะพ้นเขาด้วยวิธีนี้ เอาเป็นเครื่องอยู่สักทีนะ เราอยู่กับเราเป็นความถูกต้อง เราอยู่กับเขาเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมเราต้องมานึกถึงเขา ไม่หยุดไม่หย่อน เขามีความสำคัญไหม นะเราไม่มีความสำคัญอย่างนั้นหรือ นะ นี่เรากำลังผิดนะ เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาคนเดียวเราก็มองเราคนเดียวสิ คนอื่นก็เรื่องของเขาแต่เราไปผูกพันเขาจนมากกว่าเรา จนไม่เห็นไม่รู้เห็นตัวเองเลย นั่นมันเป็นความผิดพลาดมาตลอดแต่เราไม่รู้ตัวว่าผิดพลาด เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วความเพียรข้อที่3เราจะเอาตัวเองเป็นเครื่องอยู่ของตัวเอง ยังไม่พอความเพียรข้อที่4เราต้องปิดหูปิดตา ตาหูของเรานั้นใช้มาตลอดตั้งแต่เกิดมา เราชินกับ สิ่งนี้มาตลอด เราใช้หูใช้ตามาตลอดอยู่ๆจะให้เรามาปิดหูปิดตาเนี่ยมันเป็นความคุ้นเคยใหม่ ที่เรายังไม่สร้างความคุ้นเคยขึ้นมาเลย เราจะต้องสร้างความคุ้นเคยมาให้ได้ ว่าเราเกิดมาไม่มีตา มีตาเหมือนไม่มีตา มีหูเหมือนไม่มีหูเราทำได้ไหม ที่มีนะเหมือนไม่มีมันเหมือนกับว่าเราจะต้องทำความรู้สึกความเข้าใจของตนใหม่ ไปหมดเลย ดั้งเป็นก็ตั้งนั่งใหม่เดินเป็นก็ต้องมาเดินใหม่ คิดเป็นก็ต้องมาคิดใหม่ นึกเป็นก็มานึกใหม่ นะ เราต้องอะไรใหม่ๆหมดเลย เก่าๆใช้ไม่ได้นะ วาจาที่พูดก็เป็นวาจาใหม่ การงานที่พูดการงานที่ทำก็ทำใหม่ ทุกอย่างเป็นของใหม่หมด ของเก่ายังใช้ไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของการที่เราเห็นผิดทุกของเก่ามันเป็นของผิดมา ของใหม่เป็นของถูกเราจะต้องเอาของใหม่นี้ เราจะทำยังไงว่าจิตของเรานั้นไม่มีหูไม่มีตา ไม่มีจมูกลิ้น กายนะ ไม่มีทางมโนใจ เมื่อจิตเราปิดของเราได้ปิดหูปิดตาได้นั่นแหละเราจะเป็นผู้ มีอำนาจแล้วเราจะคุมจิตได้ ถ้าเราไม่ปิดไม่ได้เราก็คุมจิตไม่ได้ นั่นเอง เมื่อคุมไม่ได้ก็หยุดไม่ได้อันเดียวกัน นี่แสดงว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เพื่อให้จิตของเรานั้นเป็นของที่คุมได้ นะ ทำอย่างนี้นะ ใครๆก็คุมไม่ได้เราก็คุมไม่ได้แต่เราจะคุมได้อย่างไรก็คืออย่างนี้แหละ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตของเราก็ทำความเพียร4ประการนี้ เรียกว่าสมประทาน4นั่นเอง คิดถึงผู้อื่นเป็นอกุศลคิดถึงเราเป็นกุศล นะรักษาภาพเราไว้เป็นรักษากุศลนั่นเอง ปิดหูปิดตาเขาเรียกว่าสังวรประฐานก็คือการระวัง ระแวดระวังตาของเรามันไม่ให้ไปจิตไม่ให้ไปทางตาทางหู แต่ขณะที่จิตเราไม่ไปแต่ตาของเราก็ยังไปอยู่ไม่เป็นไร นะ ตาของเรายังไปอยู่หูก็เราได้ยินอยู่เนี่ยช่างเถอะแต่จิตไม่ไปนั่นถือว่าปิดแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าเห็นเราอยู่ก็ถือว่าปิด ถ้าเห็นเขาแล้วก็ถือว่าเปิด นั่นเป็นเครื่องวัดว่าจิตมันเปิดมันตาหู จมูกลิ้นกายใจมันเปิดมันปิดอย่างไร เอาเป็นว่าตาก็มีไปให้ทำงานไปหูก็ทำงานไปแต่จิตไม่ควรไป จิตนั้นมองตัวเองซะ นั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะปิดหูปิดตาด้วยวิธีนี้เอาสติเอาปัญญาของเรานั้นเป็นตัวปิด ถือว่าปิดได้ นะ สี่ข้อนี้เราต้องทำให้ได้ นี่เขาเรียกว่าเราเจริญสติปัฏฐานสี่มีสมปัฏฐานสี่ด้วย แล้วก็มีอริยสัจสี่ก็คือการเห็นชอบ ก็คือการเห็น ในอริยสัจว่า ความเห็นชอบนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นว่า เรา ทำอย่างนี้เป็นความถูกต้องนั่นเอง นะความเห็นชอบก็จะเกิดขึ้น